คนสัตว์สิ่งของ มีงานหน้าที่อาชีพ รักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน รุกเข้าหา ธรรม ทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลส เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด กับศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธรรมกิเลส ของธาตุ ให้รวม ศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงดึงดูดบ่อเกิด ให้ทำกิเลส ทำทั้งหมดเกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ ที่ได้จากทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม รวมเป็นกระแส เดินทางไปตาม แกนกลางเส้นทางสายกลาง ของ ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรของคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ พัฒนาปรับปรุงประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ที่สมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นทานศีลสมาธิ ที่ถูกปรับปรุง ให้สมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ให้ถูกล่อลวงถูกยั่วยวน จากกิเลส ที่ไม่ต้องการ ให้ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสต้องการ ให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กระแสธรรมกิเลสได้ไหลเวียน ทำวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทน รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อดทนคือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร คนสัตว์สิ่งของ ร่างกายของอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ไม่ได้อดทน คือ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ถูกล่อลวงจากกิเลสที่ยั่วยวน ให้รับกิเลสเข้ามาไหลเวียนอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ในอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ยอมเป็นทาสรับใช้กิเลส ที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่ยั่วยวน หลอกลวง เพื่อใช้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เดินทางรุกเข้าหา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเปลี่ยน BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดเป็นกิเลสหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ ในวงจร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมกิเลส คนสัตว์สิ่งของ เมื่อไม่ได้อดทน ไม่ได้เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ถูกหลอกลวงเป็นทาสรับใช้กิเลส ไม่อาจหาญไม่ร่าเริงในธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หวาดกลัว หวาดระแวง ว้าเหว่ ถูกกิเลสหลอกลวงให้ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายซึ่งกันและกัน หลอกลวงว่าทำให้สามารถดำรงอยู่ได้ ในยุค ของผู้ที่ ถูกกิเลสหลอกลวง ให้เป็นคนพาล ให้ร่างกายเป็นเส้นทางไหลเวียนของกิเลส ไม่มีทานศีลสมาธิ ดำเนินชีวิตด้วยไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม กับตัวเองกับนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นผู้ที่ไม่รักตัวเอง ไม่รักใคร ไม่รู้ว่า ตัวเองไม่ได้รักตัวเอง ไม่รู้ว่าตัวเองไม่ได้รักใคร ร่างกาย ถูกกิเลส ใช้เป็นเส้นทางไหลเวียน ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นกิเลสโลภโกรธหลง เป็นชีวิตของผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน เป็นชีวิตของทาสรับใช้กิเลส เป็นชีวิตที่ไม่มักน้อยไม่สันโดษ อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากรวบรวมรักษาสมบัติ ซึ่งเป็น คนสัตว์สิ่งของ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ที่มีกิเลสอยู่ในตัว กิเลสที่อยู่ในตัว ตั้งผังสำเร็จดึงดูดบ่อกเกิดกับกิเลส ที่อยู่ในคนสัตว์สิ่งของอื่นๆในอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ดึงดูดบ่อกเกิดซึ่งกันและกัน เปลี่ยนบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในคนสัตว์สิ่งของอยู่ในอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นกิเลสหน่วยใหม่ๆดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกันมากขึ้น รวมเข้าหากัน เป็นการไม่มักน้อยไม่สันโดษ เป็นการอยากได้อยากมีอยากเป็น อยากรวบรวม ผังสำเร็จเวลาของกิเลส อยากรวบรวมสมบัติ ที่เป็นการ สร้างขึ้นจากธรรมกิเลส สมบัติที่เป็นคนสัตว์สิ่งของเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่มีกิเลสไหลเวียน อยู่ข้างใน กิเลสดึงดูดซึ่งกันและกันทำให้รวมกัน คนพาล เป็นผู้มีกิเลสไหลเวียนอยู่ในตัว ยังไม่ได้สังเกตอย่างละเอียด ยังไม่ได้รับรู้ถึงบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้ที่ไม่อดทน อดทนคือบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รับทำกิเลสในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ กิเลสในตัวของคนพาล ดึงดูดบ่อเกิดกับคนพาล กับคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นคนพาล อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยที่มีกิเลสอยู่ข้างใน ดึงดูดเข้าหากัน คนพาลอยากได้สมบัติ ที่เป็น ของหลอกลวงจากกิเลส เป็นคนสัตว์สิ่งของอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็น ผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในคนสัตว์สิ่งของอยู่ในอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งแท้จริงแล้ว ไม่ได้เป็นสมบัติ เป็นวิบัติ เป็นการขาดแคลนสมบัติ บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรวบรวมวิบัติ ที่กิเลสหลอกลวงต้มตุ๋นให้รวบรวม คนพาลที่ไม่อดทน คือบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ด้วยธรรมกิเลสไม่รักไม่เมตตา ไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม เป็นผู้ที่ไม่ได้รักตัวเอง ไม่ได้เมตตา ไม่ได้เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรมกับตัวเองกับผู้อื่น ดำเนินชีวิต ด้วยกิเลส เป็นภัยกับตัวเองเป็นภัยกับผู้อื่น เป็นผู้ขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นผู้ขาดแคลนสมบัติ คนพาล ถูกกิเลสบังคับ ให้เป็นสภาพ ของเปรต อสุรกาย เดรัจฉาน นรกโลกัน ที่อยู่ เป็นที่อยู่ของเดรัจฉานเปรตอสุรกายนรกโลกัน คนพาล ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ คนพาลไม่มีศีลห้า ศีลห้าเป็นปกติ ที่ทำให้ เป็นมนุษย์ คนพาลไม่มีศีลห้า ไม่ได้เป็นมนุษย์ เป็น มนุษย์เดรัจฉาโนเป็นมนุษย์สเปโต เป็นสิ่งที่อยู่ในขั้นตอนที่ถูกเปลี่ยนจากมนุษย์ ไปเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายนรกโลกัน คนพาลไม่อดทน อดทนคือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คนพาล เป็นธรรมกิเลสโลภโกรธหลงไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม อยู่กับ ชีวิตที่หลอกลวงต้มตุ๋น ปิดบังอำพรางตัวเอง ซึ่งกันและกัน อยู่กับผู้ที่เป็นทาสรับใช้กิเลสรวบรวมสมบัติให้กิเลส ไม่ได้ให้เวลารวบรวมสมบัติให้กับตัวเอง สมบัติ ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ดึงดูดบ่อเกิดธรรมทั้งหมดธาตุทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆรวมเป็นธาตุใหม่ๆ ประกอบเป็นร่างกายท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เหมาะสมในการเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนรุกเข้าหา ธรรมกิเลส เพื่อให้ถูกพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งหมดทั้งคนสัตว์สิ่งของ ถูกออกแบบให้เหมาะสม ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียนรุกเข้าหากิเลส อย่างสมบูรณ์ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้พวกเราอดทน คือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รู้เห็นอย่างสมบูรณ์ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ถึง ขั้นตอนทุกขั้นตอนของหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อดทนรู้เห็นว่า วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่มีมากมายรุนแรงทั้งหมด ทั้งน้อยทั้งมาก ทั้งหมดที่เกิดจากกิเลส อยู่ใน ขั้นตอนที่กิเลส ถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรมBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆขั้นตอนที่กิเลสอยู่ระหว่างการถูกเปลี่ยนพัฒนาปรับปรุง ให้เป็นBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเป็นขั้นตอนที่รับรู้ได้ถึง วิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ วิกฤตที่เป็นการหลอกลวงจากกิเลสให้เป็นคู่กรรมคู่เวร หลอกลวงให้ร่างกายมีกิเลสอยู่ในตัว หลอกลวงบังคับ ควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ให้เกิดแก่เจ็บตาย ให้เป็นอภิสังขารเป็นภัยพิบัติขาดแคลน อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดขึ้นจาก กิเลส ที่เป็นช่วงที่กิเลส อยู่ในระหว่าง ถูกเปลี่ยน เป็นBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เราอดทน หยุดเป็นตัวสำเร็จศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ถูกยั่วยวนถูกหลอกลวง ให้เลิกละ การหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการทำงานหน้าที่อาชีพของเรา ที่หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ที่เกิดจากกิเลสได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เป็นปกติ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ รับรู้ได้ถึง การรักษารวบรวมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ได้ สำเร็จสมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆ การขยายขนาดของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพมีจำนวนมีปริมาณ ที่มากกว่ากิเลส ที่อยู่ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสที่รุกเข้ามาอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของอยู่ในนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกพัฒนาปรับปรุง เปลี่ยนเป็นการเกิดขึ้นของหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์รวดเร็วมากมายอยู่ตลอดเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่ยังมีมากที่เพิ่มขึ้น เป็นกิเลสใหม่ๆที่เกิดจากการขยายนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ก้าวหน้ารุกเข้าหานิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการขยายขนาด ให้ได้เท่าขนาดเดิมที่เคยมีขนาด ใหญ่เท่าๆกับนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา เป็นช่วงของการ เปลี่ยนธรรมกิเลส ให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากที่กิเลสได้เปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปเป็นธรรมกิเลส ในช่วงที่กิเลสได้รุก เข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีขนาดเล็กกว่านิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก ที่ได้จากการถูกรุกจากกิเลส พัฒนาปรับปรุง เป็นการรุกเข้าหา ทำกิเลสโลภโกรธหลง เดินทาง มาตามร่างกายของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตำแหน่งละเอียดสุดศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มายังตำแหน่งหยาบสุด จักรวาลมนุษย์ ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เรารวมถึงทั้ง นรกทั้งโลกัน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่หยาบสุดเป็นตำแหน่งที่มีกิเลส เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ธรรมทั้งหมดทำกิเลสเกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลางธาตุ เพื่อให้ธาตุ ถูกดึงดูดบ่อเกิด ให้เป็นของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นร่างกายของคนสัตว์สิ่งของที่ขยายขนาด มากขึ้นไปเรื่อยๆ ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ที่มีบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพิ่มขึ้น ที่ได้จากการเปลี่ยนกิเลสที่อยู่ในตัว ร่างกายขยายขนาดใหญ่ขึ้นมีอานุภาพ มากขึ้น เทวดา พรหมอรูปพรหมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในจักรวาลที่ละเอียด มากกว่ามนุษย์ มีร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ใหญ่โตมากขึ้นไปเรื่อยๆมีกิเลสอยู่ในตัวน้อย การรักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของขยายขนาดใหญ่ขึ้น จักรวาลทุกจักรวาลจักรวาล มนุษย์ขยายขนาดใหญ่ขึ้นจักรวาลทุกจักรวาลรวม ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรขยายขนาดใหญ่ขึ้น นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่รุกเข้าหาธรรม กิเลส ลุกเข้าหานิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมานิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนธรรมทั้งหมดให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ เป็นการรวบรวมรักษาสมบัติของธรรมทุกธรรม ให้เป็นเจ้าของสมบัติร่วมกันทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เราอดทน หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร